เรามาไปต่อกันหน่อยดีกว่าเนาะ ห้องไหนดีห้องรวมก็ได้มีคนไหมเนี่ยดึกมากแล้วด้วย แต่เล่นห้องนี้มันก็จะดันคอนไม่ได้ไง โอ้ยยังได้เว้ย โอเคเรามาเท่าไหร่นะ 1,600 โอเค เข้าไหมยังเข้านะคะเกินเป้าไปแล้วนะ เก็บหมดถือว่าได้อยู่แหละ ไม่เข้าแล้ว กี่เราไปถึงเท่าไหร่ เริ่มไม่ค่อยเข้าแล้ว แน่ ไม่เข้าเว้ย วนๆดู ตัวเล็กๆขึ้นมาก็เก็บไปก่อนนะคะ ตัวที่แบบมีแนวโน้มว่าจะได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่เข้าไว้หน่อยเหรอโอ้ลงแล้วเนี่ย ไม่เข้าแล้วเว้ย ไม่มีตรงไหนเข้าสักตัวเลยเหรอ กลับขึ้นไปยังไงกลับขึ้นไปได้อยู่แหละ เริ่มแล้ว ไม่เข้าเลยจ้าแม่จ๋า โหอะไรวะ ไม่เข้าเลย เปลี่ยนห้องดีกว่า กลับมา 1,600เนี่ยหายไปเลยทีนี้ บาบเหรอ ดีที่มันยังเข้า มันต้องเล่นอย่างนี้แหละไม่งั้นมันก็ ไม่เด้งขึ้นมานะขึ้นช้าเอาเก็บแต่ตัวเล็กก็ได้เล่น100เงี้ย ใจก็อยากตีถ้าอยากจะตีนะก็ต้องลดลงมาเหลือ50นะคะ ก็กลัวมันจะไม่เข้าไง โอเคกลับมา 2,400 ได้แล้ว 2,600 เราก็ได้ประมาณ 1,100 เกือบ 2,700 เราถึงจะได้ 1,100 นะ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆขึ้นมา โหโหโอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ อาจจะมีเข้าสักตัวก็ได้แต่เราก็ไม่กล้าตีไงเพราะไม่งั้นจะถึงเป้านะชอบแบบ ฮวบตีไม่เข้าอะไรเงี้ย เนี่ยไม่เข้าอย่างเงี้ยเป็นต้น 2,600 อีกนิดนึงอ่ะถึงจะได้ 1,100 เรามา 1,650 กว่าใช่ไหม เนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่รู้จะตีตัวไหนเลย อาจจะเข้าสักตัวแต่แบบต้องตีไปถึง5 ครั้งไงเอ๊ะได้บอกแล้วพอใกล้ๆถึงอาจจะไม่ค่อยเข้า โอเค
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย